อะไรคะ
ยีราฟกำลังกิน ต้นไม้
ยีราฟกินต้นไม้ผิดค่ะ และคำตอบคือมังกรพ่นไฟ อ่ะ
มังกรพ่นไฟ
ขอดูท่านแรกก่อนขอดูท่านแรกท่านแรกชูรูปนิดนึงนะคะ นี่เฮ้ยอันนี้ยังดูอันนี้ดูเป็นมังกรพ่นไฟไหม
อ่า ก็ยังดูพอดูออกว่าเป็นมังกรพ่นไฟ
พอดูออกเนาะ อ่ะท่านที่สองค่ะ
ท่านที่สองครับ หนักค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ
detail เริ่มหายไป
โอเค
detail และท่านที่สามค่ะ
คนที่สามครับ
นี่
โอ้
เหมือนเด้เลย
ที่สองกับที่สามเนี่ยประมาณว่าม้ายูนิคอร์นแล้ว ผมว่าประมาณม้ายูนิคอร์น
แต่ว่าดิฉันเนี่ยชอบคนแบบว่าเก่งและปากดีพี่ทอมเดี๋ยวไปอยู่ท่านแรกลองวาดรูปดูนะคะคุณพี่อาสลับที่ตำแหน่งกันค่ะ
อ่า ได้ มาเลยครับ
เย้พี่ทอมคำของพี่ทอม
ครับผม
ต่อไปนะคะพี่ทอมจะต้องวาดคำนี้ให้กับแฟนๆได้รู้มาดูกันซิงานศิลปะพี่ทอมให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่นะคะ10เลยเหรอคะ มาและคำของพี่ทอมนั่นก็คือ คำนี้ค่ะ ไม่น่าจะยากดิฉันว่า30 วิไปค่ะ มาค่ะ30 วิค่ะ มาค่ะพี่ทอม มาแล้วนะคะแฟนๆเริ่มเอาใจช่วยว่าเอ๊ะคืออะไรนะคำนี้นะจ๊ะแฟนๆจ๊ะ นี่นะจ๊ะ อย่าส่งเสียงดังนะจ๊ะอย่าส่งเสียงดังนะจ๊ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาต่อไปค่ะ นะคะ30 วิเธอต้องวาดแล้วจ้าเธอต้องวาดแล้วจ้าเธอต้อง copy paste จ้าเธอ copy paste นะจ๊ะ ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ นี่จ้า เธอรู้ไหมหมดเวลาค่ะไปค่ะ มาค่ะ นะจ๊ะไอ้ห้ามเติมแล้วค่ะห้ามเติมแล้วจ้านะจ๊ะนี่นะจ๊ะมานะจ๊ะ นะจ๊ะ หมดเวลาค่ะไปค่ะ มาค่ะ เรา โอเคใช่ไหม คุณพี่คิดว่าพี่ทอมน่าจะส่งมาถึง ปัญหาไม่ใช่พี่ทอมแล้วล่ะ ปัญหาอยู่ที่ทีมเราเลยแหละหมดเวลาค่ะ และ ตอบมาค่ะ
กี่พยางค์นะคะ
3 พยางค์คุณพี่คิดว่าพี่ทอมส่งอะไรมาให้
ส่งความรักค่ะ
ส่ง คุณพระ ทั้งเมนทั้งด้อม ทั้งเมนทั้งด้อมจริงๆ คุณพี่ลองพิจารณาห้ามพูดนะคะพิจารณาสิคะปิดภาพก่อนนะคะปิดภาพก่อนนะคะพิจารณาค่ะว่าภาพนี้เป็นยังไงบ้าง
เหมือนสไลเดอร์ไหมคะ
เหมือนสไลเดอร์สไลเดอร์ ใกล้เคียงใกล้เคียงเลย
ตัวอะไรอ่ะ
คิดว่าไงคะหรือว่าเรามองผิดหรือต้องกลับด้านไหมคะ
มันต้องมองมุมไหน
มันต้องมองมุมไหนคะ นี่อ่ะและคำตอบคือคำว่า สไลเดอร์ดูใกล้เคียงค่ะ
เบ็ดตกปลา
เบ็ดตกปลา และคำตอบคือ เครื่องดูดฝุ่นค่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ดูนะคะท่านแรกค่ะพี่ทอม1 2 3
ไม่อันนี้ทายถูกไหมครับ
อ่ะท่านนี้ ถูกไหม ถูก ดิฉันคิดในใจว่า
เป็นใบไม้
ฉันตอบแซกโซโฟนเลยจ้า
ง่าย
เออ เออ30 วิมันยากนิดนึงอ่ะคำต่อมาคำต่อมา ตอนนี้